นี่วันหยุดนะครับผมแล้วก็ เหมือนเดิมครับวันหยุดแล้วก็ หาตกปลากระพง แถวบ้านนะครับ ประมาณสองกิโลครับจากบ้านมาบ่อตกปลากระพงนะครับเป็นครั้งที่สองเป็นแมตช์ที่สองของเรานะครับผมที่ เราไปเล่นปลากระพงกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ อีกประมาณกิโลนึงเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมาออกจากบ้านมาแล้วประมาณสักหนึ่งกิโลอีกหนึ่งกิโลจะถึงบ่อนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้กี่แต้มนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ Benfishingchaiyaphum ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับผม มือใหม่ตกปลา เหยื่อปลอมนะครับผมอ่า ฝากนะนะที่เข้ามาชมฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอยู่ที่ไหนก็มาคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมอยู่ที่ไหนก็มาทำความรู้จักกันได้นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่า วันนี้ เราจะแห้วหรือเปล่าหรือว่าเราจะมีแต้มกลับบ้านกี่แต้มนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เส้นทางก็จะลัดเลาะมานิดนึงนะครับระหว่าง ทางหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งมาหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ สะดวกสัญจรก็โอเคนะครับผม อ่า แต่ก็ถ้ามีรถสวนทางก็ต้องหลีกให้กันนิดนึง น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเดี๋ยวนะนะไปชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นหมายข้างทางนะครับผมหมายปลาช่อนข้างทางนะเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวรอน้ำมาเมื่อไหร่ก็น่าจะมีปลาช่อนให้เล่นกันนะครับผมสำหรับ ผม น้องๆมือใหม่นะครับน้องใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้เลยที่ หัดเล่นปลาช่อน ตอนนี้ก็กำลังฝึกทำเหยื่อปลอมนะครับผมกบยาง kingflow นะครับผมฝากนะนะมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่า ฝากติชมก็ได้นะครับผม กบยาง kingflow ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ขอแค่กัดครับ งัดให้กรามหักแน่นอนครับผม ขอบคุณนะนะทุกท่านที่เข้ามา ดูคลิปให้เราจนจบนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกระพงกันนะครับ ตามไปเลยครับผม อันนี้ก็จะถึงนะครับเหลือประมาณห้าร้อยเมตรเอ่อตอนนี้ สิบสามจุด สองสอง นะครับผมได้เวลาลงเบ็ด สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆนะนะ เขาน่าจะจองที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนเราก็ยังชิลอยู่เลยนะครับผมเพิ่งทำงานบ้านเสร็จเนาะ ก็ เดี๋ยวคงได้ลงเบ็ดพร้อมกันนะครับผม เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเราเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งมาเล่นกระพงเนาะยัง นาเขา ลงเบ็ดโอ้เป็นสิบ สิบห้านาที ส่วนเรานี่ยังมัดเบ็ดอยู่เลยนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่ได้แห้วนะมีแต้มกลับบ้านเกือบสิบโลนะครับผมปลากระพง ส่วนนานาที่ เขามีความชำนาญแล้วก็ยังแห้วอยู่นะครับนี่ชมตัวเองนะ ตอนนี้รถก็ถึงแล้วนะครับนะรถก็ มาจอด เยอะเลยนะครับผมอ่า เราน่าจะเป็น คันเกือบสุดท้ายสุดท้ายนั่นแหละเนาะก็ไปชมกันครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ Benfishingchaiyaphum อ่าบอกกับผมใกล้บ้านนะ ขับรถมาห้านาทีก็ถึงแล้ว นานาท่านไหนที่ผ่านมาทางชัยภูมิก็ ฝากด้วยนะครับอ่าบ่อกระพงลงยันนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันโอเคครับผมก็ เดี๋ยวไปเตรียมแล้วก็หา สถานที่นั่งกันนะครับผมแล้วก็ได้ข้าวโพดจากน้านะครับผม น้าปอกข้าวโพดให้ลองท้องนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะเดี๋ยวไปชมกันนะครับน้านะ นี่ก็ถึงบ่อกระพงแล้วนะครับผม ปูบัดดี้เราเหมือนเดิมครับ เออ อันนี้นะนะที่มาเล่นประจำนะครับผม แดดก็จะแรงหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่อาจารย์ก็มาด้วยนะครับผมอาจารย์สุรินทร์ ครูฝึกของเราครับผมเดี๋ยวมาชมกัน นี่เราก็เตรียม เบ็ดเตรียมร่มแล้วก็ สถานที่นะครับผม ที่เดิมนะครับ ที่เดิมเหมือนแมตช์ที่แล้วนะครับผมที่เดิมริมฝั่งเลยนะครับ ริมสุดนะครับ อ่า ปลาอยู่ในน้ำเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับอาจารย์ เออ <laughs> เดี๋ยวมารอชมกันครับ นี่เราก็กินขนมจีนนะครับผมลองท้องไป
กินมาแล้วถ้วยหนึ่งพี่อั่นย้านบ่เบิดก็เลยห่อมา ว่าซุมนั้นก็พากันกินหมูกระทะกัน ข้าวโพดค่ะ
พร้อมครับผมทีมรอเรียกว่าทีมอะไรนะเสียตาม จับจูดครับ จับจูดทีมจับจูด <laughs> ของแท้ นี่เราก็พร้อมแล้วนะครับผมอ่า นี่รอเวลานะครับผมก็กินโยเกิร์ตเพิ่มพลังไปนิดหน่อยนะครับ โยเกิร์ตมะพร้าว ทีมจับจูดครับ อาศัยหมานอย่างเดียวครับนั่นนะหมานอย่างเดียวครับทีมนี้ ไม่มีคำว่า professional ครับผมหมานอย่างเดียวครับ กระชังลงน้ำครับผมกระชังลงน้ำโอ้กระชังก็ ยืมของเจ้าของบ่อนะครับผม ไป ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองครับผมทีมเรา
ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
โอ้ย มามามาใหม่ๆมันจะหมานเหมือนบักเบนกับบักตามนี่มา บักหมาน
ลากลากช้าใช่ไหมลากช้าลากเร็ว
ทีมเราครับผมสามเสือ เดี๋ยวรู้เรื่อง เราชมครับ วันนี้บรรยากาศก็ มีพี่ๆนานาเริ่มทยอยมานะครับผม อ่า น่าจะน้อยกว่านัดแมตช์ที่แล้วเนาะ น่าจะน้อยกว่านะ เหมือนบางๆตายังไงก็ไม่รู้ ที่เดิมครับหมายเดิมครับผม พร้อมครับ
ถ่ายแล้ว
นี่ก็ยังลุ้นแต้มที่สองอยู่นะครับ ผมก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ขาด ตี เหยื่อเหยื่อปลอมไปตัวหนึ่งก็ขาดไปเลยนะครับ ผมน่าจะไซส์สองขึ้นนะ ตอนนี้ก็เหยื่อสดละเหยื่อสดหนึ่งแต้ม รอแต้มที่สองตามมาครับผมโอเคครับ เดี๋ยวตามชมครับ ก็จะมีได้ปลาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ไม่เหงานะครับ ฝั่งนี้เราเงียบเนาะวันนี้เนาะ หัวบ่อนะเราเงียบนะ <laughs> หัวบ่อเรายังเงียบอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอชมครับ สรุปคือวันนี้จบเกมแล้วนะครับผมได้คนละแต้มนะครับ <laughs> ได้คนละแต้มขึ้นฝั่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม Benfishingchaiyaphum กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม